เฮ้ย พวกเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยพวกเราจะตายกันหมด
ไอ้สัตว์ เฮ้ย เฮ้ยสหายเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหน
เฮ้ย โนกูตาย โน โน อ่าสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกม Hand Simulator Survival นะฮะจะเป็นการ Survival ขั้นสุดยอดที่พวกเราจะมาใช้ชีวิตกันในบนเกาะแค่สามคนเท่านั้น นะครับเราต้องรีบเล่นกันหน่อยเพราะว่าไม่รู้จะเช้าหรือมันจะค่ำ ก่อนอื่นต้องไปหาอะไรวะเพื่อนแล้วเอ้ยแล้วเองทำอะไรเนี่ย
ชายผู้ง้อยเงา
ผมอยากกลับบ้าน หน้ามึงเคยอย่างวะ
ไอ้เหี้ย
มึงนับหน้ามันไม่ไม่
โคตรเหี้ยเลยโคตรเหี้ยเลย แม่งเอ้ย อู้
มันเรื่องได้ไงวะ
อุ้ยเสียงมึงอู้ อู้
เพื่อนกูได้หินแล้ว
เอ้ย เห็นเหรอเรา
ได้หินแล้วกูได้หินแล้ว
เราเราต้องทำอะไรบ้างนะ
เฮ้ย เพื่อน
ฮะ
กูไม่ได้
มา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 
มึงมึงอาด้วยเพื่อนอาอา
มานี่มานี่มานี่ มานี่เพื่อน
กูเป็นยังไงวะเพื่อนทำให้กูดูดิเพื่อน
มึงมึงเป็นยังไงเพื่อน เหมือนกบปะเพื่อนเหมือนกบปะเหมือนกบเลย
ก็ไปแบบ ไว้
ฮะเก็บหินไปเก็บหินไป
กูไป กูไป
เก็บไงวะ
ไหน ไม่มันมีแค่หินก้อนเดียว
เพื่อน เพื่อนถอยถอยถอย อ้าว
เอ้า
ทำไงอะแตงโม
อุ้ยมันต้องอย่างนี้เพื่อนต้องอย่างนี้เดี๋ยวกูกูเอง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 
ให้ มะพร้าวมะพร้าว ทำไง
มานี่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  <coughs> ดูดีนะ
ไงเอาเอาหินไป
เอาหัวโขกอ่ะ
ไม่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 
เอาหินไป
ให้มันเข้ากับมือยังไงอ่ะ
เฮ้ย มึงจะทำไอ้นี่เหรอ
เฮ้ย
กายกรรมเหรอ
มันจับไงวะเพื่อน
ก็เหมือนเดิมอะเพื่อน
เออทำไมทำไมกูจับไม่ได้วะ
เราบำรุงพลังกันเถอะเพื่อน
โดนหลัง เฮ้ยกูจับไม่ได้อ่ะทำไมวะ
เฮ้ยทับนิ้วกูไอ้เหี้ย
อุ้ย มันแข็งจังวะ
อยากตบมึงสักแป๊วอ่ะ มึงไปนัด
หัวเกรียนเกรียนหัวเกรียนเกรียน
ขอสักทีได้ไหม มันน่านัก
เฮ้ยได้แล้ว ได้แล้ว
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยแท็กซี่แท็กซี่
<laughs> โบกแท็กซี่เหรอ
เอ้า
แท็กซี่
มะพร้าวหาย
อ้าว
เอา
อ้าวเฮียเฮียแล้ว
เอาทำไมดำน้ำนิดเดียวลดลดเลยวะเหี้ย
รถเลยอ่ะแค่หันไปก็รถเลยอะไรเพื่อนเราเขาหายเลยเพื่อนเราอุ้ย เขาแอบว่ะเฮ้ยก่อนอื่นทำอะไรวะเนี่ย ปกติมีเอาชีวิตรอดมันทำอะไรกันวะ
เอ่อต่อยต้นไม้ก่อนอย่างแรก
ใช่เหรอไม่ครับอ่ะ
ใช่ใช่
ทำไมข้าวไอ้เหี้ย
ว่าไงเพื่อน
เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะ เฮ้ย เฮ้ย
โซลินนะโซลินนะ กังฟู กังฟูกังฟูเจนดีเลยดีกว่า
เอาออก
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบกโบก
ตามหาไม้ดีกว่าเพื่อน
เสียงนิ่งนะ
ได้เลยเพื่อน กูได้ยินเสียงจี๊ด จี๊ดจี๊ด
เสียงอะไรแบบ
นั่นแหละดิ
นกนกนก
ไม่ไม่มันไม่เสียงแบบตี๊ดเลยมันเสียงหอเขาเรียกว่าอะไรนะประภาคาประภาคาร
อาคารเหรอ
ไอ้เหี้ย
เออเนี่ยไอ้เหี้ยเดนกเลยเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ไม่เมื่อกี้กูได้เสียงแบบเป้งเป้งเป้งอ่ะ
โอ้ย อ้าวกูไม่ไดีละ เฮ้ยเราต้อง
ว่าเสียงนก
เฮ้ยไอ้ไม้พวกนี้เปล่าวะที่เราต้อง
เรา
เนี่ยเสียงจีเลย
อ่า
เราต้องหาหินเราต้องหาหิน
เอาไป
เฮ้ย
จับของยังไงวะ
หินหิน หิน
เฮ้ย
หิน
เฮ้ยมึงแย่ว่ะ
หินไง
<laughs> อ๋อ
หินหิน
โอ้ย
หิน
ทำไมมันจับ
หิน
มึงทำอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่ไอ้จ่าแล้วไอ้ไบร์ทมันไปไหนวะน่ะ
เดี๋ยวนะเพื่อน เพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ฮะ
ก็
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เพื่อนกูจะก้มต่ำกูจะก้มต่ำ
เอาจริงนะ ไม่รู้เหี้ยอะไรเกี่ยวกับเกมเหี้ยนี่เลย
เพื่อนเย็นเพื่อนเย็น
กูจะก้มต่ำแป๊บนึงนะ
เพื่อนมันควบคุมมือยังไงวะมันมันมันกำนิ้วยังไง
กำนิ้วเหรอ
อ๋อนี่
ไหนเพื่อนกำลัง
โอ้นี่ไงนี่ไง อ่า แซด เอ็กซ์ นี่เหรอ สเปซบาร์โอเค
เพื่อน
ว่าไงวะเพื่อน
กูได้ทั้งไม้ทั้งหินเลย
มันอยู่ไหนวะเฮ้ย
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
มันแข็งแกร่งจังวะ
อ่ะเอาไป
นิ่ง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 
พุ่งทำเหี้ยอะไรเลย
<laughs> บริหารข้อมือเพื่อน
มันมันต้องยืนเหรอมัน
ของจับของทัดอย่ามาทะลึ่งไปอุ้ย
อุ้ยโยก
เอาช่วยนายเอาไหม
เอ้ยใจเย็นเด็กดูเยอะ ใจเย็นเด็กดูเยอะ
<laughs>
เด็กดูเยอะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
มันทำอะไรอ่ะ
<laughs>
กูทำไม่ได้ครับ
เออเด็กดูเยอะมากเลย
โอ้ กูกูรับไม่ได้ครับ
เอ้ยเพื่อน
กูรู้สึกแย่ว่ะเพื่อน
อ๋อ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไม่นะ <chuckles>
อะไรวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคือ
ยังไงอ่ะมึงทำไมอ่ะ
ตัดไม้ไงตัดไม้ไง
ไม่ตัดต้นใหญ่ไงอ่ะ
ตัดทำเหี้ยอะไร
อ้าวเอาไม้ไงเฮีย
เอ๋อนี่ไงได้แล้ว
เฮ้ยเอาไปทำบ้านกัน
ทำไงอ่ะ
เอาต่อไงต่อต่อต่อ
โห โห โห
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไบตัดไม้ให้กูดิ
โห
เอ้าเหี้ยหินตก
โห ชูน
อะไรวะอะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะ
มึงอะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
เอ้า
หาเรื่องจัด
อุ้ย
หุ้ย
ทำไมเนี่ยโอ้เชิญ
เฮ้ยหินพังเหรอเอ้ยเดี๋ยวหินหินพัง
ไอ้เหี้ย
ฮะ กูหยิบหินไม่ได้
ไม่โอ้ฉันไม่ หายไปไหนวะ ไม่ใช่
เอ้าได้ละ
ไอ้เหี้ยน่ากลัวชิบหายเลย มันไม่ผมแบบจีเสียงจียาวๆอ่ะ
หุ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเต็มไม่น่าเหนื่อยเหนื่อย
เฮ้ยกูอยากเอ้ยไม่ไม่
ไปแล้ว
กูได้ดาบสักที
ขอขอจับดีๆกัน
คือคือพวกมึงไม่ทำเหี้ยใช่ไหม
อืม มาเลย
อ่ะ
พร้อมหรือยังอ่ะพร้อมที่จะสู้ฉันหรือยัง
นะ โอ้
เอ้า
นะ
อ้าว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 เฮ้ยมันมันยากจังวะ นี่ไง อึบอึบอึบ เมื่อมันเอามาจับสภาพเดิมไงวะเพื่อน
ของกูยาวมั้งอ่ะ
<laughs> ยอ เป็นไงเพื่อน ทำให้ตายกู
แค่ทำขวานได้นะ
อ๋อ มึงเดี๋ยวนะกูต้อง อะไร
เอ๊ะ
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยมดสิบห้า
ไอ้ขี้ที่แทงกู
เอากูหรือมึงโดนแทงสรุปแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยกูนึกว่ากูโดนแทง
โอ้ย
อุ้ยอะไรอะ ไอ้ขี้จ้าจ้า กบกบกบ
แต่เหรอ
กบกบกบเอาไม้มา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 
มีเหรอ ไหนไหน ไหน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 
ไหนไหน
อ่านี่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 
เฮ้ย
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
ไหน
เหี้ย
กบดิ
ไม่ไม่ไม่ตัวเหี้ยหน้ากูหน้ากู
ไหน
หน้ากู
ไหนวะ
หน้ากูไง
เฮียเกินเนี่ยเพื่อนจับปะดี
เอง ไหน
เนี่ย
กูไม่เห็นอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้
กูจะฟาดยังไงวะไอ้กบน้อย
<laughs> ไปแล้วเพื่อน ตาหอกดิ
ใช่
อ่ะยืนยังไงวะเนี่ย
เอ้าไอ้สัตว์พวกมึง ไอ้เหี้ยกูโดดเดี่ยว
แล้วจุดไฟยังไงวะ
น้อย
ไม่รู้อะ
นี่เออกบโดนแล้ว
เฮ้ย เอาว่ะ
กบตายกบตายกบตายไหนศพมันวะ
กบโดนต้ม
เฮ้ยกบอยู่นี่
ไอ้เหี้ยกอมโดนตบเลย
โอ้
<laughs> มันอยู่ตรงปลาย
นี่มันโอ้ยของกูยังไงล่ะ
เท่ว่ะไอ้เหี้ยของกูมันหายไปไหนวะเหมือนกูจะแทงมึงแล้ว แล้วหายเลยอ่ะพังอ่ะ
ศพกูกูโดนแทง
ใช่ใช่มึงโดนแทง
ไอ้เหี้ยไว้หายไปไหนฮะ
ไม่มุพวกมึงหายไปไหน
ที่เดิมมันที่มึงตัดตัดไม้อ่ะ
ไปหาที่
เออ
อุ้ยไอ้เหี้ยดันกูทำไมเล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปไหน
โอ้ยยุ่งจะตาย เฮ้ย
ไหนดูอาวุธฉันสิ
มึงอะ
เฮ้ย
แล้วเรา
เฮ้ยไปไปอุ้ย
นะ
ไปไปดูดูพลังกู
อ่าอุ๊ย
กบปิวไม่แล้ว
เอ้าไว้หายไปไหน
อยู่นี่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 
เดี๋ยวทำนี่อะไรท่าน
อยู่นี่
เฮ้ยมึงเอาไม้ปักดิ
ปักเหรอ
ไม้อะเออ
อ่า damage human อ่าแป๊บนึงนะ เอ๊ะ
อุ้ยมึงเอาไม้ปักสิ
เอ้ยเจ้า
อ้าวไม่ได้บอกไอ้นั่นอ่ะ
เอ้ย เอ้ย
กาก
นี่น่ะ
ได้ปะ
นี่น่ะปักปัก มันปักไม่เห็นได้ป่ะเพื่อน
ปล่อยมันไป
แถวนี้มันอันตรายนะเว้ย
เอ่ออันตรายยังไงมันอุ้ยเหี้ย
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย มึงปักไกลๆจากกูเลยนะ <laughs> มึงควงเหี้ยอะไร
กูไม่รู้ทำไงอะ
ปักลงไปเลยเฉยๆมั้ง
เหมือนนะกบน้อย โดนโดนคนอย่างนี้มารังแก
เอ้ย เอาวะ โรถฉันหนาว เพื่อน เราไปหาหินแล้วก็มะพร้าวกันดีกว่า
ทำเลทองกันเธอ แล้วเรามีไฟไหมมันต้องมีไฟไม่ใช่วะ
นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
กูเจอมะพร้าวสองลูก
อ้าวนี่มึงเองเหรอกูด้วยไป
ปอกอยู่
หนาวหนาว
ฟันแม่ง
กูหนาวอื้ออื้อ
อุ้ย
เชี่ยเลย
หยุดก่อนอ่ะ เคสี่
หยุด
เฮ้ย
เพื่อนกูได้ยินเสียงเรือ
ใช่ใช่ใช่คืออะไรวะถ้าได้ยินเสร็จแล้วมันไงวะ
เหมือนเหมือนเหมือน เฮ้ยได้มะพร้าวแล้วนะ
แล้วแล้วแล้วขอกินกันเลยแต่มันหนาวมันหนาวอ่ะ
<laughs> กำแพงอ่ะ
มึงอยู่ไหนอ่ะมึงอยู่ไหน
เฮ้ยกูหนาวจะตายห่าเพื่อนกูหนาวจะตายห่า
ฉันหนาว
ไอ้ข้า
ฉันเจอแล้ว
กินยังไงวะ
ไอ้ติสนี่คืออะไรไอ้ที่สามอ่ะ
โอ้ยเรือ
ถึงเรือเราต้องทำอะไรอ่ะ
รู้อ่ะ
เฮ้ยกูจะตายของเพื่อน
อุ้ยกูจะตายกูหนาวกูหนาวมาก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 
<laughs>
<laughs> มึงมึงทำอะไรวะเพื่อน
ท่าต่อไปท่ารีดผ้า จับเตารีด บิดเอวไปด้วย บิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด
เป็นเป็นการทำให้เหงื่อออกจะได้งอนๆโอ้ยยี่กูจะตายกูจะตาย
อุ้ยกูแตก
ไม่ ไม่เนี่ยเพื่อน กูจะเอาศพมึงไป จับหัวนม
เดี๋ยวด้วยจับด้วยจับจับ
เฮ้ยเนี่ย
จับได้
เฮ้ย
ไปด้วยไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวกู
จับได้
เฮ้ย
ยกขามันเดี๋ยวกูยกขามันเองโอ้
เฮ้ย เฮ้ย
เพื่อนกูโอ้ ไม่เพื่อนกูตายหมดเลย
เฮ้ยเนี่ย
กูอยากอยู่บนโลกนี้แล้ว
เฮ้ยก็จะตายแล้ว อย่าคิดสั้นนะเพื่อน
เออ
เคี้ยวเคี้ยวพวกเดียวกันไปก่อน อยากมีสาวนั่งสบตาตัดรูปดาราแปะฝาหัวนอน อยากมีสาวนั่งสบตาตัดรูปดาราแปะฝาหัวนอน กลางคืนพอเพื่อนนินทาเอารูปดารามาวางข้างหมอน กลางคืนพอเพื่อนนินทาเอารูปดารามาวางข้างหมอน ยิ้มกับรูปจูบกระดาษเอายิ้มกับรูปจูบกระดาษนั่งฝันนั่งวาดวิมานแล้วนอนนั่งฝันนั่งวาดวิมานแล้วนอน